รถไม่เอา ก็คือเดินจากถนนท่าแพไปคลองแม่ขาซึ่งน่าจะประมาณ 12 นาทีนะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีเข้าสู่ช่องของยูนะคะ วันนี้ก็คือมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็จะพาไปเที่ยวที่เดิมอีกแล้วที่เชียงใหม่นั่นเองนะคะ ทุกคน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิกันนะคะทุกคนซึ่งไฟล์บินของเราอยู่ที่ 10:55 ค่ะ ไปเจอกันเชียงใหม่นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ใช้บริการแกร็บกันเลย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ถนน ช้างม่อยใช่ไหมเธอ อันนี้คือถนนอะไรคะ
ช้างม่อย
ช้างม่อย ก็คือเรามาตรงนี้นะคะกันค่ะแล้วก็ไปถ่ายรูปมาเรียบร้อย บ๊ายบาย
สถานีต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือการไปถ่ายรูปที่ประตูท่าแพนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือใช้เวลาประมาณ 5-7 นาทีเท่านั้นเองไปกันเลย มาถนนคนเดินเชียงใหม่ทั้งทีต้องมีรูปเก๋ๆไปฝากเพื่อนแน่นอนนะคะ คือที่นี่เลย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะเดินไปคลองแม่ขากันเพราะว่าแบบให้ feel นักท่องเที่ยวสุดรถไม่เอา ก็คือเดินจากถนนท่าแพไปคลองแม่ขาซึ่งน่าจะประมาณ 12 นาทีนะคะทุกคนแล้วเราก็จะมาดูสภาพแต่ละคนกัน ยังไม่ถึงเลยเดินนะ อันนี้คือผู้ประสบภัยทั้งสี่ รู้สึกยังไงบ้างคะเดินมาตั้งไกล
ร้อน
ตอนนี้นะคะก็มาถึงคลองแม่ข่ากันแล้วนะคะทุกคนซึ่งที่นี่นะคะเขาเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ ใครที่มาเที่ยวก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเช็คอินนะคะเพราะที่นี่เขาให้ feel เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย
พี่ใหม่กับพี่อ้อม
และที่สำคัญคือเขาเปิดตั้งแต่บ่าย 3จนถึง4ทุ่มเลยนะคะทุกคน
คือตากล้องของเรา
มีเวลาเดินเล่น ชิลๆแน่นอน
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
เดินทางมาถึงสถานีสุดท้ายของวันแล้วนะคะ เราจะพาไปนั่งชิลบาร์ลับบนดาดฟ้าที่ให้บรรยากาศโคตรกู๊ดเลยค่ะทุกคน คือบอกเลยว่าจึ้ง แล้วก็มาถึงข้างหน้าแล้วนะคะ คือบอกเลยว่าอันนี้ต้องเดินขึ้นนะคะทุกคน ก็คือวันนี้มาประมาณ 4 คนผู้ร่วมทริปนะคะ ก็คือจะมีพี่หนึ่งพี่ออมาด้วยนะคะ ในตอนนี้ก็คือแบบกำลังจะพากันไปอำเภอแม่ฮอดนะคะ ทุกคนก็คือสวนดอยบ่อหลวงนั่นเองนะคะ ทุกคนซึ่งในการเดินทางเราจะออกจากนี่คือ 9 โมงนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็จะพากันไปกินอาหารเช้าที่แรกก็คือจะขึ้นตรงนี้ให้ก็คือโกเผือกโกดำนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นแบบอาหารขึ้นชื่ออาหารเช้าที่ขึ้นชื่อของที่นี่ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็รอรถเช่า ซึ่งรถเช่าอ่ะเราจองมาอยู่แล้วในราคาที่ประมาณ 700-800 บาทต่อวันนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่วินก็คือลงไปข้างล่างแล้ว เพื่อที่จะไปรอรถก็คือแบบ โอเค แล้วเราก็จะพาไปกินข้าวเช้ากันที่โกเผือกโกดำนั่นเองนะคะทุกคน
เราก็ไปโกเผือกโกดำมาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่ราวคาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นทางผ่านของทางไปบ้านดอยบ่อหลวงนะคะ ซึ่งแบบเราก็คิดว่าเราจะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแวะไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือจุดแรกก็คือร้านกาแฟเนาะ ร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ที่ที่สองที่เราจะแวะนะคะ นั่นคือเกาไม้ล้านนา ซึ่งมันก็เป็นทางผ่านอยู่แล้วนะคะ โอเค ทุกคนไปกัน ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่เกาไม้ล้านนานะคะ ทุกคนก็คือเป็นอีกที่หนึ่งที่ควรมาเลย เพราะว่าที่นี่แบบร่มรื่นมากๆ แล้วก็เหมาะสำหรับที่จะมาแบบอ่านหนังสือหรือว่านั่งฟังเพลงชิลๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบดีมากร่มรื่นมาก เราไปดูบรรยากาศกันเลย และนี่นะคะก็คือเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของเชียงใหม่เลยนะคะ ที่ใครมาแล้วก็ต้องเช็คอินเลยนะคะ ทุกคนนั่นคือเก๊าไม้ล้านนานั่นเองนะคะ ทุกคน ระหว่างทางที่เราจะไปดอยบ่อหลวงนะคะ ฝนก็คือตกหนักมากๆเลยทุกคนแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรนะคะ เพราะว่าทางไม่ได้ชันมากแล้วก็ขับระมัดระวังมากๆค่ะ ถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ทุกคนคือบอกเลยว่าที่นี่ดีงามมากแล้วเราก็ให้พนักงานเอ้ยไม่ใช่นะคะอันนี้ก็คือแฟนเราเองนะคะ ให้แฟนไปเปิดประตูนะคะ ทุกคนคือข้างในดีมากๆเลย ได้เวลาออกมาเสพบรรยากาศที่สดชื่นกันแล้วนะ คือบอกเลยว่าแบบที่นี่เหมาะมากกับการพักผ่อนกับการถ่ายรูปมันดีไปหมดเลยนะคะ ทุกคน
และนี่ข้างหลังเรานะคะก็คือที่พักของเรานั่นเองนะคะทุกคนก็คือคืนนี้นะคะ เราจะพักที่นี่กันนะคะ ดอยบ่อหลวงอำเภอฮอดนั่นเองนะคะทุกคน ตอนนี้เขาจะมีหลายรูปแบบมากๆไม่ว่าจะเป็นบ้านทรงสามเหลี่ยมหรือว่าจะเป็นบ้านแฝดซึ่งวันนี้เรา เลือกพักที่บ้านแฝดนะคะ เพราะว่ามากัน4คนเนาะก็เลยแบบอยากได้หลังที่มันอยู่ด้วยกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็คือจะเป็นช่วง low season ก็คือจะแบบไม่ได้มีลูกค้าเต็มแต่ก็แบบโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะเผื่อแบบว่าวันไหนเขาเต็มเนาะ ไปดูบรรยากาศข้างนอกกันเลยนะคะทุกคนก็คือวันนี้จะพาไปทัวร์ที่นี่กันเลย
มาเจอกันแล้วในช่วงจะนอนนะคะทุกคนคือบอกเลยว่าเมื่อกี้แอบไปกินหมูกระทะมา สำหรับใครนะคะที่ชอบปิ้งย่างนะคะ ที่นี่เขาก็มีไว้บริการเรานะคะ มีทั้งหมด 3 แบบเลย ไม่ว่าจะเป็นหมูไก่เนื้อใครที่แบบว่าอยากจะทานปิ้งย่างในตอนกลางคืนนะคะแนะนำให้จองไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเขาจะทำตามออเดอร์เท่านั้น
ค่ะ
และที่สำคัญเลยไม่แพงด้วยนะคะทุกคนแต่ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะเป็นไก่ราคาเริ่มต้นที่ 299 บาท และถ้าใครอยากมีกองไฟสวยๆไว้หน้าบ้าน อันนี้แนะนำเลยนะคะทุกคนว่าให้โทร confirm กับทางที่พักก่อนเพราะเขาจะได้เตรียมฟืนไว้บริการเราไม่งั้นอะหาไม่ได้แน่นอนทุกคน เพราะว่าตอนที่เราไปนะคะก็คือฟืนหมดไม่ได้ก่อจ้า และที่สำคัญนะคะกฎของที่นี่ไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคนคือบอกเลยว่าง่ายมากๆ ขอแค่ไม่นำอาหารสดขึ้นมาและไม่นำน้องสัตว์ขึ้นมาด้วยนะคะ ไม่งั้นอาจจะมีโดนปรับได้นะประมาณ 2,000 บาทเลยนะคะทุกคนแอบเสียดายสำหรับใครอยากจะดื่มแอลกอฮอล์บอกเลยว่าที่นี่ดีมาก ไม่เสียค่าเปิดขวดแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะทุกคนใครอยากจะเอาแอลกอฮอล์ขึ้นมาเอาขึ้นมาได้เลย คืนนี้ก็จะขอตัวไปนอนแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ได้เวลาลงข้างล่างแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ 3 แล้วนะคะทุกคนซึ่งเรามีแผนว่าจะไปแม่กำปองกันนะคะ ซึ่งจากนี้ก็ไกลมากๆ ถ้ามาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ แสดงว่าถึงแม่กำปองแล้วนะคะทุกคน
เราพามากินข้าว ที่ไหนนะคะ
บอยอิเมจิน
ที่จะพบ กัน วัน ไหน รอฉันรอได้ ฉันจะร้องเพื่อเธอบอกให้เธอ รู้
และนี่นะคะทุกคนก็คือแฟนตัวยงของพี่บอยเลยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ก็แอบเสียดายมากๆจริงๆที่ไม่เจอพี่บอยเพราะพี่บอยงานเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังทำหน้าที่เป็น TikToker อยู่นะคะทุกคนก็คือเต้นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ขำกันทั้งวงเลยค่ะ แต่กล้องเราก็ไม่เคยจะหวั่นเลยนะคะทำหน้าที่ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องมานั่งกินข้าวเหมือนเดิมเพราะเพลงเพราะมากๆ แล้ววันที่ไปนะคะก็คือฝนตกนะคะ แต่ไม่ได้มีแบบอุปสรรคอะไรเลย ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคนแล้วก็เห็นน้องแมวนะคะ แอบโบกมือลาอุ๊ย สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนวันนี้ก็คือแอบเสียใจนิดนึงเพราะว่าวันนี้คือวันที่เราจะได้กลับบ้านกันแล้วนะคะบำรุงผิวบำรุงปากเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวดีมากๆ
และตัว
สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ทุกคนนั่นก็คือครีมกันแดดเพราะว่าทางเรานะคะก็จะใช้2ข้อมือเลยนะคะ ทุกคนเพื่อการปกป้องผิวที่ดีที่สุดของเรานะคะ หลังจากนั้นก็ออกเดินทางไปที่สนามบินกันเลยนะคะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปใหม่นะ